มื้อนี้เฮ็ด งานเบาๆ งานเบาๆก็คือเฮ็ด เฮ็ดไม้อ้อยไฟ <laughs> เฮ็ด ไม้อ้อยเนาะ มันรก นี่แหล้วเพื่อนๆ ปลูกต้นไม้เนาะ ตอนแรกก็ย้านแต่มันบ่รอด เอาไปเอามันเอาไปเอามามันใหญ่ ก็ได้ตัดออกเป็นภาระ ตัดคุปี อย่างให้เจ้าตัด ปีละหลายพันอยู่เด้ บัดนี้ จ้างเขาตัดบ่แล้ว ต้องจ้างเขาขนไปทิ้ง นี่ค่ะบริเวณซ้ำนี่ ประมาณสองพันเหมือนเด้นี่ นี่ละบ้านอยู่ในเมืองเนาะบ้านอยู่ในเมืองนี่ มันยาก ยากกับต้นไม้ใหญ่ ถ้าอยู่บ้านเฮานี่บ่มันต้นใหญ่ไปโลด เพราะว่าบ้านเฮามันที่มันกว้างขวางเนาะ อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนา ที่กว้างขวาง เห็นบ่ต้นไม้ธรรมชาตินี่บ่จำเป็นต้องไปตัดมันเลย มันก็สูงใหญ่พอมันเนาะอืม แต่ว่าอยู่เมืองนี่บ่ได้ ถ้า สูงใหญ่ก็ต้องตัดทิ้งเห็นบ่น่ะต้นม่วง ต้นม่วงนั่นมันอยู่บริเวณในหัวเพิ่นเนาะ ปกตินี่บ่ มันต้องตัดออก เพิ่นก็เพิ่นก็เที่ยวตัดถ้ามันยืดมาทางเพื่อนบ้านนี่เพิ่นก็ตัด ถ้าเป็นบ้านเฮาบ่ตัดแหละ ต้นม่วงเนาะ เอาไว้ให้มันได้หมากได้ผล อืม ฟันฟืนออย แต่ว่าบ้านหลังนี้บ่มีบ่มีบ่อนดังไฟดอกเพื่อนๆ มันจะมีไปอีกบ้านหลังหนึ่ง มันจะมีครัว ครัวลาวเฮาเนาะอันนี้มันบ่มีครัวลาวมีแต่ครัวฝรั่งก็เลย มันจะดังไฟบ่ได้ บัดนี้เฮาก็จะอ่าเอาไม้อ้อยนี่ไปดังไฟอยู่บ้านอีกบ้านหลังหนึ่งเนาะ แล้วเพื่อนๆมื้อนี้ เฮ็ดงาน <laughs> อ่าหลังจากเราตัดต้นไม้แล้วเราก็มาฮ้อนเอาฟืน <laughs> ฟืนเล็กๆเนาะอ่า เดี๋ยวจังเบิ่ง ว่าเราสิเอาไปจั่งใดเนาะ